ครับมาฟังเสียงตัวในสุ่มขันนะครับ นี่นะครับเจ้าประดู่นะครับ หูใหญ่ด้วยนะครับ ขันเพราะมากนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ สีประดู่นะครับ อยู่ในสุ่มนะครับสุ่มตัวนู้นนะครับ ปล่อยให้เขาขันก่อนนะครับ เราฟังเสียงกันนะครับ ไก่กำลังจะเป็นหนุ่มนะครับ ไก่ผัดขนใหม่นะครับ นี่นะครับเสียง ครับเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ อ้าวตื่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าไก่จับแล้วขังเลยนู่นนะครับ สีประดู่ตัวนี้นะครับ ที่ได้ยินเสียงเมื่อกี้นะครับนู่นครับอยู่ข้างหน้าเพื่อนนะครับ สีประดู่นะครับ ที่ขันเมื่อกี้นะครับชุดนี้ก็ขันเป็นหมดทุกตัวแล้วนะครับ ตัวเมียก็จะเป็นสาวเต็มตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ มีอยู่5ตัวนะครับ5ตัวสีฟาน2สีประดู1นะครับท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับจะแบ่ง4ตัวนะครับ สีฟาน1ตัว สีประดู1ตัวนะครับ ผู้2เมีย2นะครับ ส่วนสีฟานอีกตัวหนึ่งผมขอเก็บไว้เลี้ยงนะครับ เลือกเอาเลยนะครับ สีฟานมีอยู่2ตัวนี้นะครับ อยากได้ตัวไหนก็วงเล็บบอกมานะครับ4ตัวในราคา 1,000 บาทนะครับ4ตัวนะครับ ส่วนสีฟานอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมจะเก็บไว้เล่นเก็บไว้เล่นนะครับ เก็บไว้เลี้ยงนะครับ4ตัว 1,000 บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ผู้2เมีย2นะครับ นี่หูจะเจ็ดนะครับ สนใจก็ทักมานะครับ โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ไก่กำลังจะเป็นหนุ่มนะครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงผัดขนเป็นหนุ่มนะครับ ไก่เดือยกำลังเป็นตุ่มๆนะครับ ก็เอาไปเลี้ยง เก็บไว้เล่นฤดูหน้าได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ 5 ตัวนะครับ ทั้งหมด แต่ผมจะแบ่งให้ 4 ตัวนะครับ ผู้ 2 เมีย 2 นะครับ เป็นสีฟานตัว สีประดู่ตัวนะครับ ตัวผู้นะครับ แต่ที่ท่านได้ยินเสียงก็คือสีประดู่นะครับ ขันนะครับ ก็สนใจทักมานะครับ 4 ตัว 1,000 บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ